สวัสดีค่ะ 149,000 บาทนะคะ Toyota Hilux Tiger ค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถยนต์ปี 02 เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยเล่มพร้อมโอนค่ะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกท่าน ที่สำคัญเนาะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะคันนี้นะคะ รถอยู่ที่โคราชค่ะ Toyota Hilux Tiger D4D นะคะ รถมือ 2 สภาพดีนะคะทุกท่านไม่ติดแบล็คลิสต์ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจซื้อสดนะคะ 149,000 บาทเป็นเจ้าของจับจองได้เลยค่ะ รถสภาพสวยน่าใช้งานเลยนะคะ เดิมๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะ เกียร์ธรรมดา สนใจติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจหรือจะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ขายสามารถคุยกันได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ